เนี่ยนี่เข้าไปจวังติกอได้ไหมครับ
ได้
ท่วมไหมก็น้ำน้ำ
แต่ว่าหนักอยู่แต่ว่าต้องไปลังเข้า
ฮะ
หลังเนี่ยหลัง ดี เอส มันจะมีซอยหลัง ดี เอส มันเปิด
หลัง ซี เอส ปัตตานีอะไรนะครับ
อ่าแล้วก็มันจะจะเจอเนี่ย สายมอ
สายมอ
สายสายมอ
อ๋อวิ่งสมมุติถ้าผมเจอหอนาฬิกาใช่ไหม
อ่า
เราตรงไปแล้วอ้อมได้ใช่ไหมครับ
ต้องไปอ่ามันต้องอ้อมเพราะว่าถ้าตรงนี้ท่วมน้ำ
ถ้าไปวิ่งเส้นเรนโบว์คือน้ำเยอะใช่ไหม
อยู่
อ๋อโอเคครับ
แต่ว่ามันหนัก
ขอบคุณมากครับผม นี่เราจะไปแล้วนะครับตอนนี้ เราก็มีวัวอยู่ตรงนี้นะไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ ก็วัวครับโอ้โหน้ำรอดไหมวะเนี่ย โอ้ <laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ คิดว่านั่งเรือเล่นหรือกันโอ้ย โอ้ยกระบะคันนี้จอดตรงนี้ โอ้ยมอไซค์นี่เขาจอดไม่ใช่ตายใช่ไหม อ่า คือต้องบอกก่อนว่าถนนเส้นนี้นี่เขาปิดแล้วนะครับ <laughs> เขาปิดถนนน่ะ ปิดไว้ว่าน้ำมันท่วม ไม่เป็นไรครับพี่ผู้หญิงเขายังกล้าขับเลยครับแต่เขาสองคนเราคนเดียว อ่า ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ อย่างนี้เรากลับเข้าเมืองคนเดียวครับเพราะว่าไปอยู่นอกเมืองมานาน นี่ก็เป็นเหมือนไฟแดงไฟ เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องรอไฟอ๋อเป็นไฟกระพริบครับ ไปแล้วครับ เฮ้ยเลยเลย โอ้ยโล่งแล้ว ตรงนี้ก็น้ำดีขึ้นแล้วครับ หรือว่าแค่ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้อันนี้เลนก็เป็นเลนสวนกันครับเนี่ย ด้านหน้านี่ก็สวนกันอยู่ ก็ตลอดทางอย่างฝั่งนู้น ฝั่งนู้นยังแย่อยู่เลยอ่ะฝั่งนู้นฝั่งโรงพยาบาลสีโลรถนะครับมัน น้ำมันยังท่วมขังอยู่ อันนี้เดี๋ยว ไปเลี้ยว นะครับกระบะก็ยัง ต้องลุยน้ำต่อฝั่งนู้นคือมันเยอะอะหนัก น้ำมันไม่ระบายอ่ะฝั่งนี้มันยังระบายอะครับ เนี่ยก็มีจุด ตั้งแบบว่าเป็น อ๋อมีตรวจอะไรนู่นนี่นั่น แต่เราหน้าตาแบบว่าหน้าตาเราผ่านไงครับ เพราะว่าเขาตรวจอยู่อ่ะ <laughs> ถ้าไม่ตรวจอยู่ก็อาจจะโดนตรวจอะนะ ทางนั้นเป็นยังไงบ้างครับ น้ำท่วมไหมโอ้รถรถดับแล้วไปแล้วหนึ่ง ตอนด้านหลังมีมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวเรารีบหน่อยกัน